ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ดูไปตรงนั้นสิเอโลอิสชี้ไปที่สตูดิโอถ่ายรูปแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นัก ในตาของเธอดูเศร้าเหลือเกินลูกสาวของฉันจากไปแล้วฉันรู้ดีว่าไม่สามารถชดเชยความเสียใจที่มีอยู่ในชีวิตนี้ได้อีกแล้ว สิ่งนี้เท่านั้นที่จะเป็นเครื่องเยียวยาความเสียใจของพวกเราได้ เรารู้ว่าคำขอของเราจะดูเห็นแก่ตัวและล้ำเส้นมากไปเล็กน้อยแต่ถ้าเธอไม่เต็มใจวีล่าพวกเราก็จะไม่บังคับชอนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยการอ้อนวอน มาเดลีนมองไปที่สตูดิโอถ่ายภาพที่อยู่ไม่ไกลและยิ้มบาง ฮ่าฮ่า สรุปว่าพวกเขาต้องการจะใช้ประโยชน์จากใบหน้านี้ของเธอเพื่อถ่ายรูปครอบครัว เฟลิเป้พูดถูกบางทีการขอโทษอาจจะไม่ได้มาจากความจริงใจพวกเขาก็แค่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ พวกเขาจะรู้สึกดีหลังจากที่ได้ถ่ายรูปครอบครัวกันแต่ความรู้สึกเธอล่ะจะดีขึ้นด้วยหรือเปล่า มาเดลีนหัวเราะคิกคักเธอหลับตาลงและนึกย้อนไปในวันที่เอโลอิสและชอนแสดงปฏิกิริยาอย่างเย็นชากับเธออย่างชัดเจนในตอนนั้น นั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับเธอในช่วงเวลานี้ ฉันต้องขอโทษด้วยจริงๆที่ไม่สามารถตอบตกลงตามคำขอที่ว่านี้ได้มาเดลีนปฏิเสธได้โปรดเข้าใจว่าฉันไม่อยากถูกมองว่าเป็นตัวแทนของมาเดลีน เธอมีชีวิตที่น่าเศร้ามากและฉันไม่ต้องการที่จะไปสวมรอยความเป็นเธอและที่สำคัญฉันไม่อยากมีอะไรที่จะต้องเกี่ยวข้องกับเธออีก หัวใจของเอโลอิสและชอนดิ่งลงไปในเหวพวกเขารู้สึกถึงความว่างเปล่ากำลังครอบงำทุกส่วนของร่างกายและหัวใจ วีล่าได้โปรดอย่าเข้าใจผิดเราไม่ได้ทำเหมือนกับว่าเธอเป็นตัวแทนมาเดลีนไม่เป็นไรเลยถ้าเธอไม่เห็นด้วยบางทีพวกเราอาจจะขอมากเกินไปจริงๆอย่าถือสาเลยนะเอโลอิสรีบขอโทษแม้ว่าดวงตาของเธอจะเต็มไปด้วยความเหงาและความเศร้าแต่เธอก็พยายามเต็มที่เพื่อที่จะทำให้มาเดลีนยิ้มออกมา วีล่าเธอเองให้ความช่วยเหลือพวกเรามากมายหลายครั้งในช่วงเวลานี้ชอนกับฉันเป็นคนที่ลืมคำนึงถึงจุดนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆฉันเองก็ต้องขอโทษด้วยชอนเองก็เอ่ยขอโทษออกมาเช่นกัน วีล่าเธอทั้งสวยและโดดเด่นกว่าใครและคุณวิทแมนเองก็ให้ความสำคัญกับเธอมาก ฉันเชื่อว่าเธอจะไม่เป็นแบบลูกสาวของฉันฉันขออวยพรให้เธอพบเจอแต่สิ่งดีๆจากนี้ไป เอโลอิสมองมาเดลีนด้วยดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและหลังจากที่เธอเอ่ยคำอวยพรเช่นนี้ภายในตาของเธอคลอด้วยน้ำตาอยู่ที่มุมตาอีกครั้งเธอพยายามข่มตัวเองให้ยิ้มออกมาอย่าทำให้วีล่าเสียเวลาอยู่เลยชอนทำไมคุณไม่ไปส่งวีล่าล่ะ ไม่ต้องไปส่งหรอกค่ะฉันกลับเองได้มาเดลีนยิ้มและหันหลังจากไปด้วยความมั่นใจ สรุปแล้วฉันยังไม่สามารถที่จะทำให้ใจของตัวเองแข็งพอที่จะไม่รู้สึกอะไร แค่เห็นท่าทางที่ดูเศร้าของพวกเขาแค่นั้นก็ทำให้ใจของฉันเจ็บมากมายขนาดนี้แล้ว ชอนเราไปกันเถอะเราไปที่สถานกักกันพวกเราต้องไปถามเมเรดิตเรื่องขี้เถ้าของมาเดลีน มาเดลีนเดินไปได้ไม่ไกลนักเธอได้ยินคำพูดของเอโลอิสดังขึ้นจากข้างหลังอย่างชัดเจน ขี้เถ้าของฉันหายไป เมเรดิธ ครอฟอร์ดผู้หญิงคนนั้นร้ายกาจมากเธอกล้าที่จะทำลายหลุมศพมาเดลีนและขโมยขี้เถ้าของเธอไปทำไมบนโลกใบนี้ถึงมีคนที่จิตใจสกปรกเช่นนี้ จังหวะก้าวขาของมาเดลีนช้าลงโดยไม่ตั้งใจในสมองประมวลผลของเธอสับสนลงเล็กน้อยในทันที ว่าไงนะเมเรดิธทำลายหลุมศพของฉันงั้นเหรอขี้เถ้าของฉันเองก็ถูกขโมยไป ช่วงเวลาที่เธอใช้ความคิดอยู่นั้นภาพในวันที่เจเรมี่พาเธอไปที่สุสานก็ได้ออกมาเล่นงานเธอ เขาพาเธอไปที่หลุมศพแห่งหนึ่งและในตอนนั้นเองพวกเขาพบว่าหลุมศพนั้นถูกทำลายดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ายกับมีน้ำตาอยู่ข้างในในขณะที่เขากำลังมองหาอะไรบางอย่างท่ามกลางซากปรักหักพัง เป็นไปได้ไหมในตอนนั้นเขาจะตามหาขี้เถ้าของฉัน แล้วมันเป็นไปได้ไหมว่าที่ตรงนั้นเป็นหลุมฝังศพของฉันจริงๆเมื่อเธอพยายามจับต้นชนปลายเรื่องพวกนี้แล้วหัวใจของมาเดลีนถูกฉีกขาดอย่างรุนแรง เอียดดดดด เสียงเบรกของรถดังก้องกังวานไปทั่ว หลังจากที่เธอดึงสติตัวเองกลับมาและเห็นว่าตัวเองกำลังยืนอยู่กลางถนนด้วยความงุนงงและไม่รู้ตัว ในช่วงเวลาความเป็นความตายที่อยู่เพียงแค่ครึ่งอ้อมแขนหนึ่งกำลังกอดเธอไว้แน่นแล้วพาเธอไปอยู่ในที่ปลอดภัย วีล่าเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหมน้ำเสียงที่ดูกังวลของชอนดังขึ้นข้างบนหัวเธอ บทที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง เอโลอิสรีบตามไปในที่เกิดเหตุใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความวิตกกังวลวีล่าทำไมจู่ๆถึงได้เดินออกไปกลางถนนแบบนั้นมันอันตรายรู้ไหมไม่เป็นอะไรมากใช่ไหม ได้ยินดังนั้นมาเดลีนก็ได้สติของตัวเองกลับมาอย่างสมบูรณ์เธอส่ายหัวและพูดว่าฉันแค่คิดอะไรเพลินไปหน่อยขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือแต่ว่าฉันต้องไปแล้ว เอโลอิสและชอนทั้งสองคนสังเกตได้ว่ามาเดลีนมีพฤติกรรมแปลกๆเล็กน้อยและทำให้พวกเขาเป็นกังวลแต่ในเวลานี้มาเดลีนได้ขึ้นรถแท็กซี่หายไปอย่างรวดเร็วจากมุมถนน เธอลงจากรถเมื่อแท็กซี่ขับมาจอดที่หน้าอาคารบริษัทวิทแมนตลอดระยะทางที่เดินทางมาที่นี่ในหัวมาเดลีนยังคงคิดวนไปมากับเรื่องที่ได้ยินเมื่อไม่นานมานี้ มันอาจจะเป็น ไม่มีทางเป็นไปได้หลุมฝังศพนั่นที่เจเรมี่พาฉันไปครั้งล่าสุดนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับฉันอย่างแน่นอน เขาเกลียดฉันมากขนาดนั้นทำไมต้องสร้างหลุมศพให้ฉันด้วยนับประสาอะไรกับท่าทางที่ดูกังวลจนแทบคลั่งในตอนที่เขาไม่เห็นขี้เถ้าของฉันอยู่ที่นั่นมาเดลีนใช้ความคิดกับตัวเองอย่างเงียบๆขณะที่เดินไปเปิดประตู เธอเปิดประตูก้าวเข้ามากลิ่นน้ำหอมฉุนจัดก็ได้ลอยเข้ามาปะทะเข้ากับจมูกเธอในทันทีไหล่ของเธอถูกกระแทกจากใครบางคนอย่างแรง เป็นบ้าอะไรของเธอเธอเดินไม่ดูตามาตาเรือได้ยังไงน้ำเสียงที่ไม่พอใจของผู้หญิงคนนี้ดูกดขี่ข่มเหง มาเดลีนลืมตาของตัวเองขึ้นและเห็นใบหน้าที่ดูมีชีวิตชีวาและน่าหลงไหล ผู้หญิงคนนี้ที่อยู่ข้างหน้าเธอแต่งตัวเซ็กซี่และแต่งแต้มไปด้วยเครื่องสำอางที่อยู่บนหน้าบางเบาผมสีบลอนด์ม่วงของเธอยาวลงมาถึงเอวถูกดัดให้เข้ากับรูปหน้าขับให้เธอดูสวยและสง่างาม จากระยะไกลเช่นนี้เธอมีกิริยาท่าทางที่ดูดีและรูปร่างที่สวยงาม กระนั้นเมื่อเดินเข้าไปใกล้มากกว่าเดิมแล้วผู้หญิงคนนี้มีรสนิยมที่ไม่ดีนักเพราะน้ำหอมที่เธอใช้กลิ่นแรงเกินไป ยิ่งไปกว่านั้นตาของเธอเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งและดูไม่เป็นมิตรอย่างมาก มาเดลีนเอ่ยพูดขึ้นอย่างใจเย็นขอโทษนะคะแต่เธอเป็นคนที่เดินเข้ามาชนฉันนะ แล้วถ้าเธอไม่มายืนตรงหน้าฉันฉันจะไปชนเธอทำไมกันล่ะผู้หญิงคนนั้นมองมาเดลีนอย่างจองหองก่อนจะยกมือของเธอขึ้นมากอดอกและส่งยิ้มให้เธอเป็นพนักงานในบริษัทวิทแมนงั้นเหรอคงไม่รู้สินะว่าฉันเป็นใครฉันจะบอกอะไรเอาไว้ให้นะว่าฉันคือผู้หญิงคนสำคัญในชีวิตของคุณวิทแมนเธอรับผิดชอบไหวไหมที่ทำให้ฉันโกรธเคืองฮือมอ ผู้หญิงคนนั้นจ้องมาเดลีนอย่างอวดดีและสะบัดหน้าเดินต่อไปโดยไม่แยแสหลังจากที่เธอพูดจบ ผู้หญิงที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งในชีวิตของเจเรมี่ มาเดลีนยิ้มออกมาอย่างมีเลสไนเมื่อเห็นแผ่นหลังของผู้หญิงที่หยิ่งผยองคนนั้นเธอขี้เกียจที่จะโต้เถียงกับปัญหาเล็กน้อยแบบนี้เธอไม่ใส่ใจและเดินไปที่ลิฟต์ วี ไอ พี ด้านข้างแทน เมื่อประตูลิฟต์เปิดออกเธอเดินตรงเข้าไปที่ห้องทำงานเจเรมี่เมื่อเธอเดินไปถึงประตู เธอเห็นว่าเขากำลังนั่งตรวจเอกสารมากมายที่กองอยู่ตรงหน้า มุมคิ้วของเขาอ่อนลงเพราะแสงแดดอันอบอุ่นความอบอุ่นพวกนั้นมันขจัดความเยือกเย็นและแหลมคมที่เขามักจะมีต่อหน้าผู้อื่นออกไปทำให้ใบหน้าของเขาในตอนนี้ดูมีความอบอุ่นที่หาได้ยากและน้อยคนนักที่จะได้เห็นมัน เสื้อเชิ้ตสีขาวที่ยังคงดูใหม่ถูกแต่งแต้มไปด้วยแสงแดดเล็กน้อยมันเข้ากับภาพลักษณ์อันเย็นชาของเขา ทว่าในตอนนี้เธอต้องคำนึงถึงแผนของเธอมาเดลีนหมุนตัวกลับเพื่อที่จะเดินไปยังห้องครัวเพื่อชงกาแฟให้เจเรมี่ และทันทีที่เธอก้าวออกจากห้องครัวแล้วกลิ่นน้ำหอมฉุนที่คุ้นเคยลอยกระทบเข้ามาอีกครั้งภายในไม่กี่วินาทีถัดมาผู้หญิงที่หยิ่งยโสคนเดิมได้เดินพุ่งเข้ามาหาเธออีกครั้ง ป๋อม กาแฟที่อยู่ในถ้วยได้กระเด็นออกหลังจากที่ถูกกระทบ อะนี่มันเสื้อแจ็คเก็ตผ้าแคชเมียร์รุ่น Limited Edition ของฉันผู้หญิงคนดังกล่าวกรีดร้องด้วยความโกรธเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นเห็นว่าเป็นมาเดลีนเธอก็ยิ่งโกรธหนักเข้าไปอีกเธออีกแล้วเหรอ เธอเหลือบมองถ้วยกาแฟที่คว่ำอยู่อย่างเดือดดาลรอก่อนเธอฉันจะให้คุณวิทแมนไล่เธอออกยายเลขาตาบอด เลขา มาเดลีนมองดูเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่อยู่บางทีวันนี้เธออาจจะอยู่ในชุดที่ดูเหมือนเป็นพนักงานออฟฟิศเกินไปหรือเปล่า เหมือนว่าเจเรมี่จะได้ยินเสียงเอะโวยวายที่อยู่ข้างนอกในตอนนั้นเขาลุกขึ้นเพื่อออกไปดูอารมณ์ทั่วไปของเขาฉายรัศมีที่แข็งแกร่งของเขาออกมา แล้วเมื่อผู้หญิงคนนั้นหันกลับมาเห็นเจเรมี่เธอรีบทักทายเขาอย่างมีความสุขคล้ายกับผึ้งที่ได้เห็นดอกไม้พี่เจเรมี่เธอเรียกด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลพี่เจเรมี่ฉันคิดถึงพี่มากเลยพี่รู้ไหมทันทีที่ฉันทำวิทยานิพนธ์จบฉันก็รีบกลับมาหาพี่ทันทีผู้หญิงคนนี้พูดออกมาดูจีบปากจีบคอและมองมาเดลีนที่อยู่ไม่ไกล แต่คิดไม่ถึงเลยว่าฉันจะมาเจอกับพนักงานตาบอดทันทีที่ฉันมาถึงที่นี่ไม่ใช่แค่เธอที่เดินมาชนฉันถึงสองครั้งเท่านั้นแต่ยังทำให้เสื้อผ้าของงอฉันสกปรกและเสียหายอีกด้วยยิ่งไปกว่านั้นผู้หญิงคนนี้ไม่เอ่ยปากขอโทษฉันเลยสักคำฉันรู้สึกรำคาญที่เห็นเธออยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นพี่คะพี่ควรไล่เธอออกเดี๋ยวนี้เลย บทที่สี่ร้อยยี่สิบสาม ปลายนิ้วของเธอชี้ไปที่มาเดลีนอย่างเย่อหยิ่งและเมื่อพูดไปแบบนั้นจบเธอก็อยากจะกอดเขา ทันทีที่เธอเอื้อมมือออกไปเจเรมี่กลับเดินผ่านเธอไปอย่างเฉยเมยและเดินไปทางมาเดลีนแทน พี่เจเรมี่ อีวอนเยลเมนจ้องไปที่เจเรมี่ที่ไม่ได้แม้แต่จะเหลือบมองเธอ เจเรมี่เหลือบมองกาแฟที่หกลงบนพื้นและมองมาเดลีนด้วยความเป็นห่วงคุณเป็นอะไรไหมคุณถูกน้ำร้อนลวกหรือเปล่า มาเดลีนเม้มริมฝีปากของเธอมันไม่ร้อนหรอกแต่เธอหยุดชั่วคราวและมองไปยังผู้หญิงตรงหน้าที่ตอนนี้สีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยผู้หญิงคนนี้ชนฉันตั้งสองครั้งไหล่ของฉันเจ็บมากเลย อีวอนไม่คิดว่ามาเดลีนจะพูดแบบนี้กับเจเรมี่เธอรู้สึกอับอายและรีบโต้กลับทันทีพี่เจเรมี่ฉันไม่ได้ชนเธอเธอต่างหากที่ชนฉัน ขณะที่พูดเรื่องนี้เธอจ้องไปที่มาเดลีนอย่างโกรธเคือง ฉันอยากจะช่วยกอบกู้ศักดิ์ศรีของเธอเอาไว้ต่อหน้าลูกพี่ลูกน้องของฉันนะแต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่อยากทำงานที่นี่แล้วจริงๆพี่เจเรมี่คะพี่ควรไล่เธอออกและให้บทเรียนกับเธอ ใบหน้าที่หล่อเหลาของเจเรมี่ดูเบื่อหน่ายขึ้นความรำคาญแผ่ซ่านไปถึงหางตาและคิ้วของเขา ฉันจะให้บทเรียนเธอแทน ถ้าเธอยังไม่หุบปากเสียที อีวอนปิดปากของเธออย่างตกตะลึงจากนั้นเธอก็เห็นเจเรมี่จับมือมาเดลีนไว้ พี่คะพี่พี่กำลังทำอะไรทำไมพี่ถึงจับมือผู้หญิงคนนี้ ฉันต้องรายงานเธอด้วยเหรอถ้าจะจับมือภรรยาของฉันอีวอนตกตะลึงภรรยามาเดลีนนางสารเลวนั้นตายไปนานแล้วไม่ใช่เหรอพี่แต่งงานใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่องนี้ล่ะ ดวงตาของมาเดลีนเย็นชาขึ้นเมื่อได้ยินคำพูดของอีวอนที่เกี่ยวกับตัวเอง ดูเหมือนคุณนายวิทแมนไม่ลังเลเลยที่จะป่าวประกาศเรื่องของเธอ เห็นได้ชัดว่ามาเดลีนตกเป็นเหยื่อหลังจากถูกใส่ร้ายแต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอกลับต้องรับภาระหนักกับชื่อที่ไม่ชวนน่าฟังของคนที่ไม่ชอบ คนเหล่านี้ไม่รู้ความจริงอะไรแต่ยังเปิดปากและใส่ร้ายว่าเธอเป็นคนเลวทราม ช่างน่าเกลียดจริง ฮ่าฮ่า เจเรมี่เหลือบมองอีวอนอย่างเย็นชาก่อนจะพามาเดลีนเข้าไปในห้องทำงานของเขา นางแพทย์ยาอีวอนสบถเสียงต่ำเธอรู้สึกไม่เชื่อใจจึงเริ่มเดินตามพวกเขาไปด้วย ขณะที่เธอกำลังจะตามพวกเขาผ่านเข้าประตูห้องทำงานประตูกระจกก็ปิดโดยอัตโนมัติ จนอีวอนหัวโขกกระจกจนเธอถึงกับรีบแตะหน้าผากที่เจ็บของตัวเองพี่เจเรมี่เปิดประตูฉันยังอยู่ข้างนอกอยู่เลยนะ แต่เจเรมี่กลับเพิกเฉยเธอและพูดคุยกับมาเดลีนต่อไป ฉันโกรธแล้วนะอีวอนกระทืบเท้าของเธอและหันออกไปอย่างไม่เต็มใจ เมื่อพวกเขาเห็นว่าแขกที่ไม่ได้รับเชิญออกไปแล้วมาเดลีนก็กล่าวอย่างเป็นกันเองว่าเจเรมี่นั่นลูกพี่ลูกน้องของคุณจริงๆเหรอตอนที่เธออยู่ชั้นล่างเธอบอกกับฉันอย่างไม่ลังเลว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งในชีวิตของคุณ เมื่อเจเรมี่ได้ยินประโยคเหล่านั้นดวงตาของเขาก็จับจ้องไปที่มาเดลีนผู้หญิงคนเดียวที่สำคัญในชีวิตของผมก็อยู่ตรงหน้าผมตอนนี้แล้วไง จริงเหรอมาเดลีนกล่าวพร้อมอมยิ้ม เธอเป็นลูกสาวของพี่ชายของแม่ผมเจเรมี่อธิบาย มาเดลีนพยักหน้าผู้หญิงคนนั้นคือลูกพี่ลูกน้องของเขา ลูกพี่ลูกน้องผู้หญิงมักจะปฏิบัติต่อลูกพี่ลูกน้องผู้ชายได้โดยทางใดทางหนึ่งอย่างนั้นเหรอ เดาได้ไม่ยากเลยว่าอีวอนคนนั้นมีความประทับใจต่อเจเรมี่เป็นอย่างมาก มาเดลีนครุ่นคิดเงียบๆเธอจะไม่ยอมให้การปรากฏตัวของบุคคลนี้มาขัดขวางแผนการของเธอ เจเรมี่ฉันวางแผนไว้ว่าจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการจัดการธุรกิจกับคุณในช่วงนี้ได้ไหมมาเดลีนเริ่มคิดและกล่าวว่าแม้ว่าฉันจะก่อตั้งมิสเลดี้แต่เห็นได้ชัดว่าความสามารถของฉันยังไม่ดีพอในด้านนี้ฉันจึงอยากพัฒนาตัวเอง ตราบเท่าที่คุณต้องการไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เจเรมี่ตอบตกลงอย่างง่ายดาย มาเดลีนยิ้มพร้อมเอนตัวพิงไหล่ของเขาเจเรมี่คุณใจดีกับฉันมาก เธอแสร้งทำเป็นมีความสุขและอ่อนหวานแต่ความสุขจอมปลอมนี้ไม่สามารถรักษาบาดแผลในใจของเธอได้นับประสาอะไรจะมาดับประกายแห่งความเกลียดชังได้ มาเดลีนตามเจเรมี่เหมือนเป็นเลขาส่วนตัวของเขาในวันนั้น แน่นอนว่าจุดประสงค์ของเธอไม่ใช่เพื่อเรียนรู้งานแต่ต้องการได้หุ้นมูลค่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาถืออยู่ บทที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ หลังจากที่การประชุมในช่วงบ่ายจบลงคุณนายวิทแมนได้โทรศัพท์เข้ามาหาเขาและพูดในใจความสำคัญที่ว่าเจเรมี่อีวอนกลับมาแล้วกลับมาที่คฤหาสน์ด้วยนะเย็นนี้ลูกจะต้องมาต้อนรับเธอเธอเป็นลูกพี่ลูกน้องคนเดียวที่ลูกมี คุณนายวิทแมนวางสายโดยไม่ให้โอกาสเจเรมี่ได้ปฏิเสธ เจเรมี่ไม่ต้องการเสียเวลาไปพบปะกับผู้คนที่ไม่ได้มีส่วนสำคัญในชีวิตเขาแต่ว่ามาเดลีนกลับเสนอตัวว่าจะไปกับเขา และในตอนนี้เจเรมี่ได้ขับรถเข้ามาในโรงจอดรถของคฤหาสน์ขณะที่มาเดลีนลงจากรถไปยืนรอรอเจเรมี่ที่หน้าประตูทางเข้าคฤหาสน์ ทันใดนั้นน้ำเสียงที่ดูถูกของคุณนายวิทแมนดังออกมาจากตัวบ้าน อย่าคิดว่าหล่อนจะเหมือนมาเดลีนเพียงแค่ว่าหล่อนดูเหมือนยายขยะชิ้นนั้นผู้หญิงคนนี้รับมือยากกว่ามากจริงๆฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจเรมี่แต่เขาเชื่อฟังและยอมทำตามที่ผู้หญิงคนนี้พูดทุกอย่าง หนูรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นคนดีตั้งแต่แรกเลยค่ะคุณอาผู้หญิงคนนี้จงใจที่จะเดินมาชนหนูถึงสองครั้งในวันนี้แต่เธอกลับมาโทษหนูบอกกับพี่เจเรมี่ว่าหนูเป็นคนไปชนเธอก่อนทำไมพี่ถึงงอได้ให้ความสำคัญกับนางจิ้งจอกตัวนี้จังเลยอีวอนเอ่ยปากพูดแบบนั้นและรู้สึกสับสนกับความจริงที่ว่านี้น้ำเสียงเธอเต็มไปด้วยความดูถูกและเหยียดหยามคุณอาคะผู้หญิงคนนี้ไม่คู่ควรกับพี่เจเรมี่พวกเรามาช่วยกันหาวิธีให้พวกเขาแยกออกจากกันเถอะค่ะ เราจะเอาอะไรไปแยกพวกเขาจากกันละ่ะอีกอย่างตอนนี้เธอกำลังท้องอยู่และเจเรมี่เองก็เป็นห่วงเธอมาก ตั้งครรภ์อีวอนตกกระจายในเรื่องนี้เธอกำลังจะพูดต่อแต่ว่าสายตาของเธอกลับเปลี่ยนไปเมื่อเห็นว่าเจเรมี่กำลังเดินเข้ามาพี่เจเรมี่นายกลับมาแล้ว เธอลุกขึ้นอย่างรวดเร็วรอยยิ้มของเธอบ่งบอกถึงการต้อนรับแม้แต่น้ำเสียงของเธอเองก็ดูอ่อนโยนเช่นกัน แต่เมื่อเธอเห็นว่ามาเดลีนยืนอยู่ข้างกายเจเรมี่รอยยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้าอีวอนกลายเป็นน้ำแข็งทันทีกระนั้นเธอก็ยังคงฝืนยิ้มออกมาพี่สะใภ้ต้องขอโทษด้วยสำหรับเรื่องเมื่อเช้านี้ฉันหวังว่าพี่สะใภ้จะไม่ถือสาเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วนะและครั้งหน้าฉันจะเดินให้ระวังมากขึ้น เธอปรับเปลี่ยนคำพูดและทัศนคติที่มีนั่นทันทีอาจเป็นเพราะว่าเจเรมี่ยืนอยู่ที่นี่ด้วย มาเดลีนยิ้มออกมาบางเบาเหมือนว่าเธอจะไม่เพียงแค่ต้องระวังเวลาเดินเท่านั้นเธอควรระวังคำพูดของตัวเองด้วยไม่อย่างนั้นแล้วนางจิ้งจอกไร้กาจอย่างฉันอาจจะแค้นเคืองได้ ปากของอีวอนกระตุกเธอรู้สึกหน้าแตกเป็นเสี่ยง ฮ่าฮ่า คิดไม่ถึงว่ามาเดลีนจะได้ยินการสนทนาที่เธอเพิ่งจะพูดกับคาเลนไป เจเรมี่เข้าใจถึงสถานการณ์และเหลือบมองอีวอนด้วยสายตาไม่พอใจเขาเอามือโอบไหล่มาเดลีนและเดินเข้าไปข้างในบ้าน บ้าชะมัด อีวอนแอบด่าอยู่ลับหลังเธอไม่กล้าพูดคำนั้นออกมาต่อหน้าทั้งสองคน พ่อของเจเรมี่และอาวุโสวิทแมนไม่ได้ลงมาพบปะสังสรรค์ด้วยในเวลานี้เพราะทั้งคู่รู้สึกไม่สบาย มาเดลีนอตไม่ได้ที่จะกังวลเธอได้ยินมาตลอดว่าอาวุโสวิทแมนมีสุขภาพแย่ลงในทุกวันทำให้เธอเป็นห่วงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เธอต้องการที่จะใช้โอกาสมาที่นี่ในคืนนี้เพื่อที่จะไปเยี่ยมเขา หากย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เลวร้ายเหล่านั้นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนั่นก็คืออาวุโสวิทแมนที่เป็นคนเดียวกับการปฏิบัติต่อเธออย่างดีด้วยความจริงใจ เธอหวังอยู่ในใจเสมอให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงและปลอดภัยจากโรคต่าง ฮ่าฮ่า ฉันจะไปเยี่ยมคุณปู่มาเดลีนหยิบอาหารที่แม่บ้านเตรียมเอาไว้สำหรับอาวุโสวิทแมนเธอดึงถาดนั้นมาถือไว้แทนเมื่ออีวอนเห็นว่าเจเรมี่ได้หันหลังไปคุยโทรศัพท์เธอจึงแย่งถาดนั้นจากมาเดลีนมาถือไว้แทนมาเดลีนทันที วีล่าให้ฉันไปเถอะคุณปู่วิทแมนเลี้ยงฉันมาตั้งแต่เล็กจนโตและรักฉันมากเขาจะต้องมีความสุขแน่ๆถ้ารู้ว่าฉันอยู่ที่นี่ถ้าเธอเป็นคนถือเข้าไปบางทีคุณปู่อาจจะไม่เปิดประตูให้เธอเข้าไปด้วยซ้ำใบหน้าอีวอนดูไร้เดียงสาแต่ภายในดวงตาของเธอกำลังยั่วยุอย่างชัดเจน มาเดลีนไม่ได้เอ่ยเถียงเพียงแต่เดินตามเธอขึ้นไปข้างบนขณะที่พวกเธอหยุดอยู่หน้าประตูห้องของอาวุโสวิทแมน อีวอนเคาะประตูเธอใช้เสียงหวานใสของตัวเองร้องเรียกเขาคุณปู่วิทแมนนี่อีวอนเองค่ะคุณปู่จำหนูได้ไหมคะหนูมาเยี่ยมแล้วได้โปรดเปิดประตูเถอะค่ะ เกิดความเงียบหลังจากที่เสียงของเธอดังขึ้น คุณปู่วิทแมนคงเหนื่อยแล้วหลับไปแล้วแน่เลยอีวอนหันหลังกลับมาและเธอยกคิ้วขึ้นอย่างมั่นใจกับสิ่งที่ตัวเองพูดวิล่าอย่ามารบกวนเวลาพักผ่อนของคุณปู่ หลานสะใภ้ของฉันมางั้นเหรอเสียงของอาวุโสวิทแมนดังออกมาจากข้างในห้อง อีวอนเลิกลักและดูประหลาดใจในปฏิกิริยาไม่นานเธอเห็นประตูถูกเปิดออก คุณปู่วิทแมนฉัน เข้ามาสิ ได้เลยค่ะอีวอนตอบกลับด้วยความกระตือรือร้นโดยไม่ลืมที่จะจ้องมาเดลีนอย่างมีชัยเมื่อเธอก้าวเข้ามาในห้องอาวุโสวิทแมนเอาไม้เท้าเคาะหัวเธอฉันไม่ได้อนุญาตให้เธอเข้ามา อีวอนตัวแข็งกลายเป็นหินไปในทันที เธอเห็นอาวุโสวิทแมนมองมาเดลีนด้วยแววตาอ่อนโยน เข้ามาสิปู่มีเรื่องจะบอกเธอ มาเดลีนพยักหน้าและยิ้มออกมาบางเบา สายตาที่เย่อหยิ่งของเธอได้มองทะลุไปยังใบหน้าแดงก่ำที่เกิดจากความหน้าแตกของอีวอนขณะที่เธอเดินเข้าไปในห้อง อีวอนกัดฟันอย่างโกรธแค้นและหันหลังเดินลงบันไดไปเธอสาปแช่งในใจและกำลังรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ภายหลังจากที่มาเดลีนเดินเข้ามาในห้องแล้วเธอต้องการถามถึงอาการของอาวุโสวิทแมนก่อนที่เธอจะได้เอ่ยถามเขาเธอได้ยินเสียงถอนหายใจออกมายาวๆของชายชราผู้นี้และตามมาด้วยน้ำเสียงที่ดูเหน็ดเหนื่อยใจมาเดลีนฉันรู้ว่าเป็นเธอร่างกายของฉันไม่แข็งแรงอีกต่อไปแล้วในตอนนี้มันเริ่มแย่งเรื่อยๆแต่เมื่อไม่นานมานี้ฉันดีใจที่เห็นว่าเธอกลับมาอย่างปลอดภัยก่อนที่ฉันจะจากโลกนี้ไปมีสิ่งหนึ่งที่หวังว่าเธอจะลองคิดดูเกี่ยวกับมัน บทที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ภายในน้ำเสียงของอาวุโสวิทแมนสงและนิ่งเขาระบุได้โดยไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนที่อยู่ตรงหน้านี้คือมาเดลีนคำพูดที่เขาพูดออกมาแสดงให้เห็นถึงว่าเขามั่นใจในสิ่งที่ตัวเองคิดอย่างเห็นได้ชัด มาเดลีนประหลาดใจเล็กน้อยแต่เธอก็ยังคงแสดงท่าทีให้ดูเรียบเฉยอยู่คุณปู่คุณอย่าพูดอย่างนั้นสิคะคุณปู่จะอยู่ไปได้อีกนานอีกอย่างฉันไม่ใช่มาเดลีนจริงๆอาวุโสวิทแมนแสดงรอยยิ้มของเขาออกมาอย่างมีความหมายแต่คิ้วของเขากลับผูกปมกันอย่างช่วยไม่ได้มาเดลีนเธอกำลังทำให้ชายชราคนหนึ่งตายอย่างไม่สงบสุขรู้ไหม มาเดลีนเงียบไปครู่หนึ่ง คนพวกนั้นบอกกับฉันว่าเธอได้เสียชีวิตลงในงานมั่นระหว่างเจเรมี่และเมเรดิตเรื่องนี้ติดอยู่ในใจของฉันเสมอทำให้ฉันใช้ความคิดอย่างหนักเกี่ยวกับมัน อาวุโสวิทแมนถอนหายใจ เธอเป็นเด็กดีที่ไม่สามารถหาได้ทั่วไปเจเรมี่คนที่ไม่รู้ค่าที่จะดูแลรักษาเธอเอาไว้ฉันจะไม่เอ่ยโทษเธอเลยที่เธอเลือกที่จะกลับมาด้วยวิธีนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันอยากฝากฝังไว้ก็คือฉันหวังว่าเธอจะอยู่ให้ห่างจากเฟลิเป้ คำแนะนำของอาวุโสวิทแมนในตอนนี้ทำให้มาเดลีนนึกถึงอดีตที่เฟลิเป้เคยบอกกับเธอ เธอมองอาวุโสที่อยู่ตรงหน้าด้วยสายตาจริงจังแม้ว่าใบหน้าของเขาจะร่วงโรยไปตามกาลเวลาและผมทุกเส้นจะกลายเป็นสีขาวไปแล้วก็ตามแต่สายตาของเขายังคงลื่นไหลไปด้วยสติปัญญาและความชัดเจนที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ มาเดลีนเม้มริมฝีปากและยิ้มออกมาตอนนี้ฉันเป็นภรรยาของเจเรมี่จะมีอะไรที่ทำให้ไปเกี่ยวข้องกับเฟลิเป้ได้อีกเหรอคะคุณปู่ฉันไม่ใช่มาเดลีนแม้ว่าฉันจะดูเหมือนเธอมาก แต่ในเรื่องอื่นฉันแตกต่างกับเธออย่างสิ้นเชิงไม่มีทางที่ฉันจะเดินไปตามรอยที่เธอเคยเดินไปและจบลงแบบนั้น เมื่อเขาเห็นถึงความมั่นใจและความมุ่งมั่นในสายตามาเดลีนอาวุโสวิทแมนได้หันหลังกลับแล้วเดินไปที่ตู้ที่อยู่ข้างเตียงตัวเอง จากนั้นเขาหยิบกระดาษปึกหนึ่งออกมาจากลิ้นชักแล้วยื่นให้เธอ นี่มันอะไรคะมาเดลีนหยิบมันเอาไว้ในมือด้วยความสงสัยเธอก้มหน้ามองลงที่กระดาษขาวแผ่นแรกที่ยับยุยี่ถูกเขียนเอาไว้ว่า แมดดี้ เธอพลิกกระดาษแผ่นที่สองและสามและด้านล่างของกระดาษทั้งหมดกลายเป็นว่าชื่อเธอถูกเขียนไว้บนนั้น ลายมือนี้คุ้นเคยเป็นอย่างมากทำให้หัวใจของเธอเต้นเร็วขึ้น กระดาษพวกนี้แม่บ้านได้ไปเจอเข้าในห้องนอนของเจเรมี่ในตอนที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่หลังจากที่เธอประสบอุบัติเหตุจากไปเมื่อสามปีที่แล้ว คำตอบของอาวุโสวิทแมนทำให้มาเดลีนหัวเราะโดยไม่ตั้งใจคุณปู่นี่คุณกำลังพยายามบอกกับฉันว่าเจเรมี่เองยังมีความกังวลและยังอาลัยอาวรณ์กับภรรยาที่เสียชีวิตไปของเขาตนอดสามปีที่ผ่านมางั้นเหรอ มาเดลีนรู้สึกมันไร้สาระเมื่อเธอพูดออกไปแบบนั้น ในตอนที่เธอเสียชีวิตและมีเพียงคนเดียวในครอบครัววิทแมนที่รู้สึกเศร้ากับการจากไปของเธอก็คืออาวุโสวิทแมนคนนี้สำหรับคนอื่นแล้วพวกเขาคงจะมีความสุขมากไม่ใช่หรือไง ถึงแม้ว่าจะมีคนแปลกหน้าคนอื่นที่รู้สึกเศร้าเสียใจเล็กน้อยกับการจากไปของเธอ แน่นอนว่าคนคนนั้นต้องไม่ใช่เจเรมี่แน่นอน มาเดลีนเธอยังจำสิ่งที่ฉันเคยถามเธอในตอนที่เธอบอกว่าอยากจะหย่ากับเจเรมี่ตอนนั้นได้ไหมอาวุโสวิทแมนไม่สนใจกับการปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าของมาเดลีนเขายังคงเชื่อมั่นว่าเธอคือมาเดลีน มาเดลีนมองอาวุโสวิทแมนตามสัญชาตญาณโดยที่ไม่รู้ตัวคุณปู่ฉันไม่ใช่มาเดลีนฉันจำไม่ได้เรื่องที่คุณปู่บอกกับเธอในตอนนั้น มันไม่สำคัญว่าเธอจะจำหรือว่าจะลืมมันไปแต่ปู่จะบอกกับเธออีกครั้งตอนนี้สายตาที่อาวุโสวิทแมนมองเธอเต็มไปด้วยความรักและอดทนในตอนนั้นปู่ถามเธอว่าเจเรมี่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเธอบ้างไหมหลังจากที่เขาถูกบังคับให้แต่งงาน เธอเองรู้คำตอบเป็นอย่างดีมาเดลีนอาวุโสวิทแมนยิ้มออกมาอย่างใจดีฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคนอื่นมากนักแต่กับหลานชายตัวเองฉันรู้จักเขาเป็นอย่างดีถ้าเขาไม่ชอบเธอแล้วเขาจะไม่มีวันแตะเนื้อต้องตัวเธอเป็นอันขาด จู่ๆมาเดลีนก็รู้สึกคล้ายกับว่าเธอได้ยินเรื่องตลกฉากใหญ่ เรื่องตลกและไร้สาระที่สุดที่จะบอกว่าเจเรมี่ชอบมาเดลีน เธอหัวเราะเยาะให้กับมันก่อนจะวางกองกระดาษที่อยู่ในมือเอาไว้บนโต๊ะกาแฟคุณปู่หยุดล้อเล่นสักทีเถอะค่ะหากว่าเจเรมี่ชอบมาเดลีนในตอนนั้นจริงๆล่ะก็เธอคงไม่ต้องมาตายอย่างอนาถอย่างตอนนี้หรอกค่ะ ใช่ถ้าเขารู้สึกว่ามีร่องรอยแห่งความรักให้ฉันเพียงเล็กน้อยเขาคงไม่ปล่อยให้ฉันมีเลือดหรือบาดแผลออกมาท่ามกลางสายลมและหิมะนับครั้งไม่ถ้วนเขาคงไม่ละเลยฉันเลยสักนิดหากเขามีความรู้สึกที่ดีให้กับฉัน คุณปู่ตอนนี้ฉันเป็นภรรยาคนปัจจุบันของเจเรมี่หวังว่าครั้งต่อไปคุณคงจะไม่หยิบยกเรื่องที่เจเรมี่ชอบมาเดลีนมาพูดอีกมันไม่ได้ดูไร้สาระเท่านั้น แต่มันทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดในใจอีกด้วย เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆและพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะรักษารอยยิ้มของเธอเอาไว้ตั้งแต่ต้นจนจบ คุณปู่คะพักผ่อนเยอะๆนะคุณต้องไปโรงพยาบาลถ้ามีอาการเจ็บป่วยเพียงเล็กน้อยอย่าได้กังวลไปเลยทุกคนห่วงใยคุณฉันคงต้องขอตัวออกไปก่อนนะคะ มาเดลีนหันหลังหนีหลังจากที่เธอพูดจบในขณะที่เธอหันหลังลุกขึ้นจากไปเธออดไม่ได้ที่จะเบนสายตาไปมองกระดาษบนโต๊ะกาแฟเกิดรอยยิ้มเหยียดหยันขึ้นในดวงตาพร้อมกับสายตาที่กำลังดูถูกอย่างลึกซึ้ง เธอเปิดประตูและเห็นเจเรมี่ยืนอยู่ข้างนอกด้วยท่าทางไม่เดือดเนื้อร้อนใจเขายกมือขึ้นราวกับว่ากำลังจะเคาะประตู จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ